พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งครับครั้งนี้ช่วงพิเศษ มี อาหารเมนูพิเศษจริงๆจากทางสเวนเซ่นนะครับก็คือเกาะมหาสมบัตินั่นเองนะครับผม ก็คือเหมือนไอศกรีมวานิลาใส่เข้าไปในตัวเครื่องดื่มโค้ก แล้วกลายเป็น float แต่ตอนนี้ฟองมันฟูขึ้นรวดเร็วมาก นะครับซดแทบไม่ทันทีเดียว ยกยกดื่มก็หูยังกระเบียร์นะครับ แล้วข้างในนี้มีไอศกรีมวานิลาด้วยนะ ใช่เดี๋ยวเราไปตักขึ้นมา นี่ครับเป็นลูกๆเลยครับไอศกรีมวานิลา เพราะนั้นครับถ้าไม่ให้ฟองมันฟอดกว่านี้เอาออกมาก่อนดีกว่านะครับแต่กินด้วยกันน่าจะอร่อย ฟึบเลยกลายเป็นแปดลูกเลยตอนนี้ นะครับ อร่อย เชื่อผม คือจะเชื่อผมไม่เชื่อผมนี่แล้วแต่คุณนะเพราะว่าจริงๆแล้ว อ่า อยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงต้องลองมาพิสูจน์เอาเองนะครับอันนี้ มัน มันเขาเรียกว่าแต่ละคนมีความชอบที่แตกต่างชอบไม่ชอบไม่เหมือนกัน นะครับอยากรู้ว่าเป็นไงต้องลองมากินเองครับเกาะมหาสมบัติที่สเวนเซ่นทุกสาขาแต่หรือว่าทั่วประเทศ วันนี้หมดเวลาแรกหมดแล้วไปก่อนสวัสดีครับ